สถานการณ์โควิด สิบเก้า ในจังหวัดอุดรธานีวันนี้ค่ะ ตัวเลขของผู้ติดเชื้อยังคงทรงตัว แต่ผู้เสียชีวิตนะคะยังมีอยู่ต่อเนื่อง โดยวันนี้ค่ะพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จำนวน ห้าสิบสอง ราย เป็นการติดเชื้อในจังหวัด ห้าสิบเอ็ด ราย มากที่สุดที่อำเภอเมืองอุดรธานีค่ะ ยี่สิบ ราย รองลงมาเป็นอำเภอหนองวัวซอและอำเภอบ้านผือ เจ็ด ราย พบผู้ติดเชื้อจากนอกพื้นที่ หนึ่ง รายค่ะ ผู้สัมผัสเสี่ยงสูงมี สี่สิบห้า ราย คิดเป็น แปดสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ผู้ป่วยที่รักษาหายได้กลับบ้านวันนี้มีจำนวน สี่สิบ ราย ผู้ติดเชื้อรับการรักษาอยู่ที่ สามร้อยสาม รายค่ะ ยอดผู้รักษาหายสะสมอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสิบหก ราย ผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันแปดร้อยสิบห้า รายค่ะ มีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งราย ทำให้ยอดผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบหก ราย โดยผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่นะคะ เป็นผู้สูงอายุและกลุ่มเสี่ยง หกศูนย์แปด ที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนค่ะ หรือว่าฉีดวัคซีนไม่ครบเกณฑ์ ซึ่งตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นมาค่ะ จังหวัดอุดรธานีมีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ไปแล้ว สองหมื่นแปดพันหกร้อยยี่สิบเจ็ด ราย มีผู้เสียชีวิต สองร้อยยี่สิบแปด รายค่ะ มีผู้ป่วยรายใหม่ที่รักษาตัวอยู่ที่บ้าน หรือที่เรียกว่า Home Isolation หรือการแยกกักตัวที่บ้านวันนี้นะคะ จำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบหก รายค่ะ หายป่วย หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ราย รวมสะสม สองพันเจ็ดสิบห้า รายค่ะ ทั้งหมดเป็นผู้ติดเชื้ออาการไม่รุนแรง บางรายไม่แสดงอาการ สำหรับการฉีดวัคซีนค่ะ จังหวัดอุดรธานี สามารถฉีดวัคซีนให้แก่ประชาชนในจังหวัดไปแล้ว สองล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นหกพันยี่สิบสี่ โดส แบ่งเป็นเข็มที่หนึ่งค่ะ จำนวน หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพันสองร้อยสี่สิบหก คน คิดเป็น เจ็ดสิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากรในจังหวัด เข็มที่สองค่ะ จำนวน เก้าแสนเจ็ดหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย คน คิดเป็น หกสิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากรในจังหวัดค่ะ กลุ่ม หกศูนย์แปด ฉีดเข็มที่หนึ่งไปแล้ว สามแสนแปดพันหนึ่งร้อยสี่ คน คิดเป็น แปดสิบเจ็ดจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของกลุ่มเป้าหมายค่ะ